ไม่ได้เที่ยวก็ไปหาของทำกินนะครับไปซื้อวัตถุดิบหน่อยครับตลาดเขาเปิดเช้านะผมเนี่ยมาเที่ยง ขอเครื่องแกงพริก2 ขีดครับ ผมได้เครื่องแกงผมได้ผักแล้ว มะพร้าวคั่วครับผม
มะพร้าวคั่วนะคะ
มะพร้าวคั่วถุงหนึ่ง ขอ
อันนั้น40 บาทจ้ะ
ตรงนี้
มันมี40กับ50
อ่าฮะอ่าฮะ
ตัวเลือก
50เดี๋ยวผมซื้อข้าวเลยเพราะว่าผมไม่ต้องไปหุงข้าวอีก ฝนมันก็จะตกไม่ต้องมาเที่ยวหุงข้าวอยู่อีกโอ้เสียเวลาไปอีกหน่อย เที่ยงวันนะครับผมซื้อเครื่องข้าวยำเรียบร้อยแล้วก็จะวิ่งเข้าไปแนวเขื่อน ฝั่งแนวเขื่อนนี่ฮะเพิ่งวิ่งหนีออกมา ฝนตกหนักครับฝั่งแนวเขื่อนแต่เดี๋ยวน่าจะตกไปทั่วๆแหละแต่ว่าแนวเขื่อนตรงนั้นถ้า ตอนแรกต้องการล่มไม้นะครับเพื่อจะทำข้าวยำ <laughs> ใกล้บ้านนั่นแหละนะฮะแต่ว่าด้วยว่ามันตกหนักอยู่ผมเลยเลี่ยงไปนิดนึง แต่ฝนตอนนี้ก็คือขึ้น ช่วงนี้ภูเก็ตฝนตกแบบ ลงเรื่อยๆนะครับเนี่ยเที่ยงวันตกอีกแล้ว เมื่อกี้ยังแดดดีๆอยู่เลย มันมาแล้วก็มันก็ตกไปผมเลยเลื่อนไปหาสถานที่ไปที่ลานกว้างๆ <coughs> เรียกว่าขุมเหมือง เกาะแก้ว ขุมเหมืองเกาะแก้วนะครับมันได้ feel ต้นไม้โอ้ยอากาศข้างนอกค่อนข้างที่จะ อบอ้าวอยู่นะอบอ้าวอยู่ เนี่ย ลานกว้างๆนะฮะ ต้นไม้เล็กน้อยนะครับผม ไม่ต้องไปติดริมนะครับอยู่อย่างนี้เลย นั่งทำอาหารเดี๋ยวดึงโต๊ะครับดึงโต๊ะเลย ของในรถก็จะรกๆไปหน่อยนะครับ ดึงโต๊ะออกมานะครับทำอาหารก็ จัดสิค่ารออะไร ตัวนี้ ใหญ่มากไหมใหญ่ ใหญ่มาก ความกว้างอยู่ประมาณ ราวๆ เท่าไหร่8กับ80นะครับผม ยาวเมตร70นะ signature ของผมเนี่ยโต๊ะนี้ยาวเมตร70นะครับท่าน โดยประมาณผมยาวเท่ากับตัวของนั่นเลย นะครับ60กว่าๆประมาณ68ถ้าจำไม่ผิดนะครับเกือบเมตร70ความกว้างคือกว้าง80เซน80เซนเมตร70ฮะ ใคร ขอนโต๊ะ แคมปิ้งใหญ่ๆ ไซส์ขนาดนี้มั่งอะ <laughs> นอกจากผมชอบเวลาถ้าไปทำกิจกรรมอะไรพวกนี้มันสะดวกมันกว้างมันสบาย นะเอาจริง ฝนตกก็ไม่ได้กลัวนะครับเควินเขารถ นะฮะเดี๋ยวถ้าฝนมาก็นั่นผมซื้ออุปกรณ์มาทำข้าวยำ <laughs> กะละมังกับหม้อ ข้าวยำอ่ะเดี๋ยวผมกะว่าใส่หม้อนะ แต่กะละมังผมต้องใช้ นี่ รับน้ำล้างตรงนี้นั่นแล้วก็ตัวที่ซื้อมาก็ใช้สักหน่อยแน่ไหมเอาจริงนะก็คือใช้ อันนี้เอาของที่จะเป็นต้องใช้จริงๆอ่ะไม่จำเป็นผมก็ไม่เอาป้าบ ไฟสำหรับปั่นน้ำ แล้วก็เปิดวาล์วด้านล่าง นะฮะ คือเอาพอใช้อ่ะนะฮะเปิดวาล์ว นะฮะ มอเตอร์เขาค่อนข้างจะแรงต่ำหน่อยตอนนี้ไฟน้อย นี่ เปิดน้ำใช้กันเอาแบบเอามาใช้ก่อน ฝนลงเยอะแล้ว ขอใส่ในหม้ออีกสักหนึ่งหม้อ จะล้างหม้อไปไหนตัว นี่ ไปใส่ใบงามๆนะฮะ ท่านดูใบเดี๋ยวผมขอใบใหญ่ๆเลยนี่นะใหญ่มาก คืบไงท่าน ความกว้างเนี่ย1 คืบผมเลยนะเนี่ยเขียงต้องใช้ยังใช้เขียงเดิมนะจนกว่ามันจะพัง ผมเอาไปทำสารพัดประโยชน์แล้วเนี่ยเจาะรูทำโน่นทำนี่ไปทำเป็นฐานของอะไรสักอย่างไม่รู้จำไม่ได้ละ ฐานจานดาวเทียมแล้วยังเอามาใช้อยู่ใช้จนหมดสภาพมันว่ากัน มีดคมๆ1เล่ม1ใบพะโหม2ถั่วฝักยาว3ตะไคร้4ใบมะกรูด5หอมแดงเอา5 5ละ5ใครจะใส่อย่างอื่นคือใส่ได้หมดนะครับบนยอดขมิ้นโน่นนี่นั่นแต่ผมเอาแค่นี้5อย่างใบพะโหมถั่วฝักยาวตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หอมแดง นะครับตัวผักขอ4 5อย่าง <laughs> 4อย่างเงี้ย ตัวผักขอ4อย่างหลักๆชุยๆ เครื่องแกงพริก ผมขี้เกียจตำ ซื้อร้านที่อร่อยที่ตัวของแห้งที่ต้องใช้ ถั่วลิสง2 เม็ดนะคลุกใส่ทีหลังมันช่วยความฟึด ตั้งไป มะพร้าวคั่ว นะครับต้องถึง หอมๆนะไม่ถึงไม่อร่อยมะพร้าวคั่วเนี่ยต้องหอมนะครับมะพร้าวคั่วใหม่ๆหน่อย ถั่วลิสงบด ช่วยด้วย นะครับ หอมๆตัวนี้ก็จะทำให้ข้าวยำเรานัวมีมะพร้าวคั่วส่วนที่สองเนี่ยตัวหลักเลยของเครื่องมันนะไอตัวนี้มันทำให้กรุบกรอบแค่นั้นเอง แล้วก็ใส่กุ้งแห้งเพิ่มไปก็จะให้นัวมากขึ้น ถามว่ายุ่งยากไหมข้าวยำไม่ได้ยุ่งยากมาก เสียเวลาหั่นผักหน่อยแค่นั้นเอง หัวเล็กๆของหอมเล็กๆเนี่ยมันก็อร่อยนะครับถ้าหัวใหญ่มันก็จะไม่มีกลิ่น texture มันอีกแบบหนึ่งข้าวยำเนี่ย ผมว่าใช้หัวเล็กๆจะฟินกว่า ละเอียดหน่อย ความหอมของมันอ่ะพวกนี้คือเรื่องของความหอมนะครับข้าวยำ หอมและ texture เวลากินแล้วอร่อย เราจะหั่น ตัวของที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ หยาบไม่ได้ เวลากินแล้วมันไม่อร่อยอ่ะท่านตัวฝักยาวก็ ผมว่าหั่น ไซส์ประมาณขนาดนี้ นะฮะจะโอเคกว่า อย่า หั่นหนาเลย เพราะว่าเราเป็นข้าวยำไงถ้าหั่นหนาเกินไปอ่ะมัน เวลาเคี้ยวมัน ค่อนข้างใหญ่ๆไปนะฮะให้มันเข้ากับตัวของ ไม่ต้องหนามากครับ มิล1 มิลนะฮะ1 มิล2 มิลอะไรประมาณนี้ texture การเคี้ยวข้าวยำคือมันผักรวมอะนะ รวมข้าวรวมเครื่องย้ายพื้นที่นิดหน่อยนะครับเขาตัดหญ้าอยู่อะ <laughs> ผมอยู่ตรงโน้นก็ย้ายมาหน่อยนะครับเพราะว่าเขาจะได้ตัดไคร้ใบมะกรูดถั่วแล้วก็หอมแดงยังเหลือใบพะโหมครับ เดี๋ยวเสร็จก็สามารถยำได้แล้ว ขอละเอียดนิดนึงนะครับอย่าหนาไปมัน texture การเคี้ยวมันไม่อร่อย เส้นอย่าหนาเกิน นะถ้าหนาเกินมัน ไม่อร่อย หอมกับหอมโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาแบบหลักๆกันเลยนะครับ ตัวผัก นะเน้นตัวผักเลย ตัวผักเนี่ยผมมีก็คือใบพะโหมนะครับหั่นละเอียด ใบมะกรูดหั่นนะครับ ถั่วลิสงหั่นนะครับ ตะไคร้หั่นนะครับ แล้วก็หอมแดงหั่น ผักหลักๆ1 2 3 4 5 5อย่าง มะนาวเนี่ยเป็นเครื่องปรุงรสนะครับอันนี้ก็เหลือถั่วแล้วก็ไว้ เป็นผักเคียงนี่กินได้ทุกอย่างครับแตงกวาอะไรต่างๆแต่หลักๆผมไม่ได้ซื้อผักเคียงมานะครับผมเน้นก็คือ ผักที่ต้องยำ ใบปลาโหมใบมะกรูดถั่วฝักยาว ตะไคร้แล้วก็หอมแดง ตัวอาหารหลัก ข้าวต้องมีนะผมซื้อมาเพราะว่าไม่เน้นได้หุงวันนี้นะครับผม เครื่องแกงพริกครับใครที่ตำเป็นตำแต่ผมมันเน้นเครื่องแกงพริกอร่อยอร่อยเผ็ดๆนะครับเจ้าไหนก็ได้ ถั่ว โรยบอล มะพร้าวคั่วขาดไม่ได้ถั่วลิสงบดขาดไม่ได้กุ้งแห้งเนี่ยเน้นจะเป็นตัวเป็นป่นผมอยากได้ป่นแต่รอบนี้มันไม่ค่อยมีนะครับผมใดๆตัวอย่างเงี้ยผมอยากได้ที่เป็นป่นอย่างเงี้ยนะครับหลักๆ นะฮะผมเอาโดรนขึ้นบินข้างบน ให้เขาลอยอยู่โดยประมาณ เนื้อหัวข้าวนี่6 ถุงนะท่าน นะทำข้าวให้ร่วนก่อนนี่ตุยเขาให้ร่วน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 กันไปเลย ไม่เผ็ดใส่ตามปริมาณที่ อยากให้อร่อยนะ ผมว่าเผ็ดหน่อย กระจายทั่วๆครับ นะนี่เครื่องแกงพริกครับกระจายทั่วๆครับ ไม่อร่อยงานเข้าเลยนะ คือไม่เข้ากับตัวข้าวอ่ะท่านมันก็จะเป็นก้อนอยู่ รสชาติเนี่ยเดี๋ยวเขาชิมหน่อย เครื่องแกงมีรสชาติอะไรบ้าง ผมทำผมก็ชิมอยู่เรื่อยๆนะ เครื่องแกงพริก เป็นรสชาติเครื่องแกงเข้มๆออกเค็มนิดๆนิดๆมีความเผ็ดพอสมควร ใช้ได้ถ้าเครื่องแกงอร่อยเนี่ย หอมต้องเอาตัวหอมไม่หืนนะไม่หืน หอม สองห่อเลย รู้นะครับว่ามันใหม่ขนาดไหน ถ้ามันเหม็นหืนคือจบ อร่อย จัดไป <laughs> ของอร่อย เนี่ยใส่ประมาณ ครึ่งกิโลผมของใส่ก็ครึ่งของครึ่งกิโล กุ้งแห้งใส่ไปเลย ตัวนี้ผมชอบตัวบดนะครับ แต่ผมว่าอร่อย ความหอมเขาเกิดจากพวกนี้ กุ้งแห้งมะพร้าว แล้วก็ทำให้มันร่วนผักใส่ที่หลังแล้วก็คลุก นะครับ นี่พวกนี้มันจะอร่อย ทำไมใส่ผักทีหลังอ่ะมันคลุกผักจะเป็นอีกสีหนึ่ง ตอนนี้ขอให้เครื่องกับข้าวมันเข้ากันก่อนนี่ฮะมัน ร่วนร่วนร่วนแล้วครับท่านใช่น้ำตาล ผมก็ใส่เบื้องต้นก่อน ไม่รู้ว่า ประมาณเท่าไหร่ แต่มันต้องออกหวานๆนิดๆนึง 1 2 3เกลือต้น ข้าวขนาดนี้ วันนี้ไม่ได้ลงกะปิขอเกลือสัก2ช้อนก่อน ผงนัวขอเบื้องต้นสัก1ช้อนนะ โอเค1ช้อน ปรุงรสหลักๆเบื้องต้นแค่นี้นะขอชิมก่อน หอมมาก อร่อย บอกไงอะอร่อยแต่ว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ เบื้องต้นนะ อร่อยครับ ไม่ได้ใส่ผักเหรอ อร่อยผ่านแล้วนะครับ เครื่องแกงอ่ะผมว่ามันผมใส่เครื่องแกงตั้งเยอะนะครับเกือบ2 ขีดนะก็เผ็ดอยู่ ก็อร่อยนัวดี ต่อไปก็ สารพัดผักของเราเลย จัดลงไปเลยครับ ไม่ต้องใส่ทีเรียงทีละอย่างแล้ว ลงไปเลย โอ้โห นี่ หน้าตาเป็นข้าวยำเลยไหม นะ ผมร้อนแล้วอ่ะ หอมเลยคราวนี้หอมมากเลย <laughs> ผมร้อนแล้ว โอ้ยจากแดดออกแดดมาแล้วเดี๋ยวขอย้ายที่นึง เวรกรรม เข้าใต้ต้นไม้ก่อน ย้ายที่ เครื่องปรุงค่อนข้างจะถ้าคิดเป็นตัวเงินก็หลายบาทอยู่ แต่ถ้าทำกิน ให้กินหลายคนนะคุ้มครับ เครื่องปรุงวันนี้รวมๆผมว่า400นะครับแต่ผมว่าคุ้ม โอ้โหแม่เจ้า เห็นแล้วก็รู้เลยว่าอร่อย ตอนแรกก็อยู่ที่เดียวนะตอนนั้นเขาตัดหญ้าไงผมต้องย้ายที่ โอ้โหข้าวยำผม นี่ลูกสาวเดี๋ยวไปฝากเพื่อน ฝากลูกสาวฝากคนที่ เขาอยากกิน คือข้าวยำเนี่ยตัวสูตรหลักของมันก็แค่เป็นสูตรคือรสชาติพอดีพอดี ใครชอบเปรี้ยวเติมมะนาวผมไม่ชอบเปรี้ยวใครชอบเผ็ดก็เติมพริกนะครับ แล้วก็ใครชอบเค็มก็เติมน้ำปลาทีหลังได้ รสชาติมันก็จะเผ็ดเผ็ดนิดหน่อยแล้วก็กลางๆเนี่ยวัตถุดิบที่เตรียมมาก็จะพอดี ได้เยอะมาก ขอให้คลุกเคล้าให้เท่ากันก่อน โอ้โหแม่เจ้า โอ้ยังมีถั่วลิสง ใส่ข้างบน อีกนิดนึง คือใครอยากนัวปกติมันก็นัวอยู่แล้วนะ ใครอยากนัวเพิ่ม จัดสิครับ texture เนี่ยคือการเคี้ยวเลยแหละ คนไม่มีฟันนี่ลำบากหน่อย texture คือการเคี้ยวเลยล่ะ อร่อย อร่อยแล้ว เหนื่อยกับ การถ่ายทำ ไปได้กินอาหารแต่ละมื้อเนี่ยเหนื่อยการถ่ายทำ <laughs> ทำคนเดียวไง ทำเองเออเอง รสชาติก็จะ ปานกลางปานกลางนะครับเผ็ดนิดหน่อย ใครอยาก เปรี้ยวผมเนี่ย ใส่มะนาวครับ ผมชอบเปรี้ยวเค็มนะแต่รสชาติเนี่ยวางกลางอร่อยฮะ ผมชอบเปรี้ยวนิด อร่อยอร่อย กระติบเบาๆอร่อยครับ <laughs> เวลาผมซื้อข้าวยำมาผมก็ชอบเติมมะนาวนิดนึง แล้วก็ เติมน้ำปลานิดหน่อยเปรี้ยวเค็มๆนิดๆอร่อย กินอิ่มเดี๋ยวฝากเพื่อนๆ texture มันอยู่กับว่าเครื่องแกงที่ใส่อ่ะมันแน่นขนาดไหน ก็เครื่องแกงที่ใส่อร่อย มากก็จะอร่อยมาก เครื่องปรุงหลักมีเกลือมีน้ำตาลมีผงชูรส แค่นั้นเอง นี่ขาดกะปิผมต้องละลายกะปิใส่หน่อยหนึ่งมันจะได้ความเค็มนิด ก็คือ ขออีกนึง น้ำปลาหมดแล้วจริงผมต้องใส่น้ำปลาด้วย น้ำปลา อร่อย <laughs> กี่โมงแล้วไม่รู้ครับ ก็คือ ถ่ายจน ที่นี่ช่วงเช้าช่วงเย็นก็จะมีคนมาออกกำลังกายกันนะมาวิ่งมา ช่วงเที่ยงก็แหมผมเนี่ยมารถบริษัทรถของคนที่เข้ามา เงียบๆครับมาแวะจอดเงียบๆ ลมพัดสบายครับเย็นใต้ต้นไม้ ผมก็เป็นจุดหนึ่ง เครื่องเยอะอ่ะ แน่นๆ ผักทั้งนั้นนะข้าว ไฟเบอร์ล้วนๆ โอเคขอปิดกล้องเท่านี้นะครับผม ฟินไปครับผม จากฝนตกสู่ท้องฟ้าปิงปิงนี่แหละ แดดออกแล้วครับ